ต้นกล้าซู่ซ่าพลังเขียว วันนี้เสนอตอนดอกไม้ไร้สาร
แย่แล้วแย่แล้วต้นมะลิของกอย่าหายไปอ่ะ
ต้นอะไรนะ
ก็ต้นมะลิที่พี่ต้นกล้ากับกอย่าปลูกไว้เพื่อจะเอาดอกมะลิร้อยพวงมาลัยส่งคุณครูไง
อ้าวแล้วจะเอาอะไรส่งคุณครูวันจันทร์นี้ล่ะ
กอย่าว่าเดี๋ยวเราไปซื้อดอกมะลิที่ตลาดกันก็ได้นะ
พี่ว่าไม่ดีหรอกเพราะว่าพวงมาลัยที่เราจะส่งครูน่ะต้องมั่นใจว่าไม่มีอันตรายจริงๆนะ
พวงมาลัยเนี่ยนะอันตราย
อ้าวกอย่ารู้หรือเปล่าล่ะดอกไม้ที่ขายในท้องตลาดน่ะส่วนใหญ่เขาใช้พวกยาฆ่าแมลงกันทั้งนั้นนะแล้วสารเหล่านี้อาจจะสะสมอยู่ก็ได้พี่ว่าเราลองไปเดินขอดอกไม้ที่บ้านข้างๆดูดีกว่า
จุกู ไม่ต้องดูหรอกดอกไม้แถวเนี้ยถูกขโมยไปหมดเลย
อ้าวบุ้งแล้วนายรู้ได้ยังไงล่ะ
ต้องห่วงอะฉันไปสืบมาแล้วพบคนต้องสงสัยขนดอกไม้ต้นไม้เยอะแยะไปเก็บไว้ที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง งั้นพี่บุ้งพาหนูไปดูหน่อยนะคะฉันกะว่าจะมาชวนพวกนายอยู่นี่ไงเล่า
เย้
น่ากลัวจังเลยอะ เงียบๆหน่อยสิ
ทีนี้เด็กๆแถวนี้ก็จะไม่มีดอกไม้มาทำพวงมาลัยสุดท้ายก็จะต้องไปซื้อดอกไม้ที่ตลาดแล้วเราก็จะเอาดอกไม้พวกนี้มาพ่นสารฆ่าแมลงให้เยอะๆและเอาไปขายให้พวกมันสารพิษเหล่านี้ก็จะทำให้คนที่สูดดมมันเข้าไปที่ร่างกายอ่อนแอลงทุกขณะทุกขณะ นั่นใครน่ะ เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยกลัว
จับได้แล้ว เอาดอกไม้มา
หยุดนะแกนี่เองตัวการทั้งหมด
มาแล้วนะเจ้าหัวเขียวแกนี่เอง
หมายเลข31ปีศาจดอกไม้พิษเกิดจากดอกไม้ที่เกิดข้างกองขยะถ้าไม่ตายคือไอพิษ DDT
วันนี้แหละฉันจะจัดการกับแกเอง
การเหรอได้เลย
ดูนะแกต้องตาย
จัดการได้เฮ้ย ยอมแพ้หรือยังเจ้าปีศาจ
ไม่เจอไอ้ปีศาจของข้าจะต้องไร้ซึ่งเรี่ยวแรงไม่เว้นแม้แต่แกเป็นยังไงล่ะเจอไอ้ปีศาจของข้าเข้าไป
ทำยังไงดีล่ะเนี่ยรอเข้าไปช่วยไม่ได้ซะด้วยเดี๋ยวจะหมดแรงไปอีกคนน้องๆทางบ้านครับคงต้องขอพลังสีเขียวต้นกล้ามาช่วยแล้วล่ะครับ
ยอดมนุษย์ รีบมารีบมาไม่เคยรอช้า
รวมพลังสีเขียวพิทักษ์สิ่งแวดล้อม
ยอด
อะไรกันนี่
ไม่กลัวผู้ใด
ลังสีเขียว
ครับ
ขอบใจมากนะพี่หุ่นที่มาช่วย
ไม่มีปัญหา
นี่ค่ะพวงมาลัย
หอมจังเลยนะจ๊ะ
ปลอดภัยด้วยค่ะ เพราะเป็นดอกไม้ที่เราปลูกกันเอง รับรองไม่มียาฆ่าแมลงแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากปลอดภัยจากสารพิษปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้ที่บ้านจะดีกว่านะครับ เชิญน้องๆร่วมเขียนจดหมายแสดงความคิดเห็นในหัวข้อเยาวชนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปน21ปนฝ3แยกลาดพร้าว10901น้องๆที่โชคดีจะได้รับเสื้อยืดพลังเขียวและแก้วน้ำยอดมนุษย์เป็นของรางวัลจากต้นกล้าซู่ซ่าพลังเขียวด้วยนะครับ